Hi สวัสดีครับทุกคนผม Ding Ding Dong นะตอนนี้ผมอยู่ที่บานันสตาร์นะฮะ แล้วก็เราจะมาดูว่าการวิ่งครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะ ตอนเช้าตื่นมาก็จะออกไปวิ่งนะฮะ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คนก็สามารถมาวิ่งได้นะฮะ ช่วงเช้าเพื่อที่จะให้จิตใจสุขภาพแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็กระจับกระเฉงมากขึ้นกระปรี้กระเป๋ามากขึ้นนะฮะ เรามาดูกันนะฮะ ก็คือในหนึ่งวันนะเราก็ใช้เวลาในการให้สุขภาพของเราหนึ่งชั่วโมงก็พอแล้วนะฮะ เพื่อที่จะทำให้เรางานอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเลยนะฮะทุกคน เรามาดูนะฮะ มาครึ่งทางแล้วนะครับทุกคนก็ กำลัง ขึ้นเขานะฮะทางมันชันมากเลยก็เลยใช้แรงเยอะหน่อยนะฮะทุกคนผมก็ หายใจไม่ทันเลยนะครับทุกคน ก็มีอีกครึ่งทางนะฮะที่ต้อง ทำตามเป้าหมายให้สำเร็จนะครับทุกคน สุดยอดเลยนะฮะ ต้องวิ่งแบบพี่ตูนแล้วฮะตอนนี้ <laughs> วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน <laughs> มัน เริ่ม
Kalau air ada
นะ
kalau air ada air.
ก็เดี๋ยวเราวิ่งกลับต่อนะฮะเพราะว่า เราก็ถึงจุดหมายแล้วนะก็จะไปวิ่งกลับต่อนะฮะ เพื่อที่จะทำภารกิจให้สำเร็จนะครับทุกคน <laughs> Let's go.
ก็ใครที่มีความสามารถมีศักยภาพอะไรก็แสดงให้คนรู้อะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเก่งที่อยู่ในบ้านอย่างเดียวมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนอกจากคนเก่งคนเนี้ยแต่ถ้าเขามีความสามารถแล้วก็ถ่ายทอดออกมาให้กับผู้คนได้เห็นว่าเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนสร้างคุณค่าให้กับผู้คนให้ประโยชน์ให้กับผู้คนทำให้เขาเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนในพื้นที่คนในตำบลคนในอำเภอแม้กระทั่งคนในจังหวัดอีกระดับหนึ่งก็คนในประเทศแล้วก็ให้กับผู้คนระดับโลกเลยอ่ะเออการที่คนหนึ่งอ่ะได้แสดงความสามารถแสดงในสิ่งที่ตัวเองตัวเองมีอ่ะทำให้เขารู้สึกมีตัวตนมากขึ้นทำให้เขารู้สึกว่าเออเขานี่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั้งโลกเนี่ยนั่นแหละอยากจะบอกว่าคุณน่ะเก่งอย่างเดียวไม่พอคุณต้องแสดงความกล้าให้กับผู้คนเห็นด้วยว่าคุณน่ะมีของดีอะไรในตัวคุณน่ะ เย้ ตอนนี้ก็เราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับทุกคน ก็ภูมิใจในตัวเองมากเลยนะฮะที่วันนี้เราทำเป้าหมายได้สำเร็จแล้วนะฮะ ก็ต้องขอบคุณตัวเองลำดับแรกเลยที่ชนะใจตนเองนะฮะในการทำภารกิจครั้งนี้ แล้วก็วิ่งเพื่อสุขภาพสำเร็จเรียบร้อยนะฮะใครที่อยากจะมาวิ่งตอนเช้าๆก็สามารถมาวิ่งได้นะฮะเราไม่จำเป็นต้องต้องใช้เวลา สามสี่ ชั่วโมง เราก็ให้เวลากับสุขภาพตัวเองแค่ชั่วโมงเดียวก็พอแล้วฮะเพื่อร่างกายของเรานะฮะเพราะว่าในแต่ละวันอ่ะเราก็นอนมาเยอะแล้ว <laughs> เราก็ทำอย่างอื่นมาเยอะแล้วทีเนี้ยเราก็ต้องให้ สุขภาพเราด้วยนะฮะเพื่อที่สภาพร่างกายของเราที่จะแข็งแรงนะฮะก็จะมีฮะดิษหนึ่งที่นบีบอกว่าผู้ใดที่ตื่นขึ้นมา มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และก็มีจิตใจที่สงบ และก็ไม่มีความทุกข์ร้อนอะไรเลย แล้วก็มีอาหารให้กินครบทุกอย่าง เหมือนกับผู้ศรัทธาผู้นั้นน่ะก็ได้ครอบครองโลกใบนี้ไว้แล้วนะครับผมสุดท้ายนี้ใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ